คือกิน
<laughs>
ป่านี่มันอุดมสมบูรณ์ สองกะตาเนาะพี่น้อง พี่น้อง เฮาไปหาเก็บเห็ดกันครับ ไปเบิ่งนะครับ ไปลุ้นเบิ่งครับ มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดอีหยังนะครับพี่น้อง ไปลุ้นกันในป่าครับพี่น้อง
จ้า มา มา มาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วนะคะเนาะ เห็ดเนาะ มาเบิ่งค่ะนี่ค่ะ ออกเป็นหมู่ค่ะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่นาแลนะคะเนาะ เห็ดไข่เขียวนะคะ อยู่ บ่บอกดอกว่าอยู่ไส
<laughs> เดี๋ยวเขาสิมาเก็บบ่
เอามา
เอา นี่ครับ กีน้อยๆ กำลังออก กำลังงามครับพี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนเนาะ
นี่
ตัดไปดีมาก
นี่ อันนี้ก็ได้มาเติบหนึ่งแล้วนะคะเนาะ
เติบหนึ่ง เบิ่งอีก
นี่ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้เป็นข้างหลัง
เป็นเห็ดไข่นาแลเนาะ เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนเด้ ดอกหักละ
มันบานเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มาพ้อแต่มันบานนี่ให้อีกือกินเนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้า เดี๋ยวบ่ นี่ปะ เป็นยัง
ไปทางหน้าก็มี
มาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เอ้ย เกิดมาก็ได้เก็บเห็ดหลายกับปีนี้แหละเนาะ
ปีนี้เนาะได้เก็บหลายกว่าหมู่ ฝนตกเช้าใหม่ๆ ครับพี่น้อง
อันนี้มันอยู่เขาลูกหน่อยนะคะเนาะ มันบ่มีคนเขาเนาะค่ะ มันเป็นวาสนาเฮาสิได้เก็บเห็ดเนาะ
นี่มีดอกหนึ่งเฒ่าเลยเด้นี่
เอาบ่เอาดอกนี้คือ
แต่พอได้อยู่ อุ้ย ได้บ่นี่ นี่มาบ่ทันกิ้งกือครับ กิ้งกือกิน
จ้ะ นี่ดอกนี้
เอาดอกพุ่นดีกว่า งามกว่า
นี่ก็แข็ง อันนี้ให้กือซะ เอาอยู่บ่
แข็งอยู่ดิเนี่ย
เอาแข็งก็
ว่าแต่มันแข็งเอาเบิด
เละเบิดละ พี่ดอกนี้จ้า
ใส่ โอ้ย กำลังงามพี่น้อง นี่ก็ได้เกือบไก่เตรียมตาแล้วครับพี่น้อง ไป เบิ่งอีก มีอยู่ข้างหน้า
นี่จ้า นี่ อีกือกินจนหล่มเบิดเนาะ จนหล่มด้วย แห่งมีคนย่างขามก็บ่จัก
อีกือกิน อีกือกิน
<laughs> อีกดอกหนึ่งดีอยู่เพีย โอ้ย ม่วนนะคะเนาะ
โอ้นี่ครับพี่น้อง ดอกบานเจงเซงครับพี่น้อง
เอ้านี่ก็เห็ดตัวเนี่ย
แต่ออนซ่อนตัวนี้ อุ้ย
อีคือ
เตาะลม
ตอหลุม ขามันอันนี้ละ หอมหอมพุ่นค่ะพี่น้องทั้งพุ่นค่ะโอ้จุมุจิมีอยู่
เปียครับพี่น้อง
บานนี่ พี่พี่ทั้งพี่ก่อน
นี่ก็เมียนครับเดี๋ยวเบิ่งดอกคูณก่อน
โอ้ยมาขอตอนเป็นบ้านเบิดแล้วเนาะ
ดีนะบ่มีคนมาเห็นนะพี่น้อง
นี่อันนี้กี้นึงเอาโลด
กินน้อยก็บ่ปล่อยมันใหญ่บ่
บ่ เขาบอกโหเขาสิได้มาเก็บอีกแล้ว
เอาดอกนี้แล้วเก็บไปให้ ไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีก เปียพี่น้องเปีย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
นี่ตั้งโจโคอยู่นี่
เอาบอกให้คนเบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนซ่อนครับ ไปปุ่นข้างหน้าก็มีข้างหน้าบ่ เห็นบ่ เป็นยัง นี่เห็นบ่นี่ข้างหน้า
ดอกนี้คือมางามแท้ สะอ้อนเนาะพี่น้อง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังนะ
ตะวันซ่อนนะพี่น้องเอ้ย
ใส่อีกใส่อีกแนมหา
ข้างหน้าข้างหน้าเพิ่นเบิ่งอีกปุ่น มันมาหลีอยู่ใบใหม่เนาะ
หักแล้วพี่น้อง <laughs> อีกคือกิน
อีกคือกินบ่
ครึ่งนึง
ดอกงามเนาะ
แต่ว่าดอกงามแข็ง
ใส่มีอีกบ่
พูนพูน
โอ้ผลกิน
เก็บมาโลด
ครับ ออกมันก็สิออกอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้อง ไข่นาเหลน นี่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง บ่ได้สองกระตาแล้วครับมาสองคน มาสองคนได้สองกระตานะครับพี่น้องไปเบิ่งอีก นี่เด้อพี่น้อง เปิดนี่ครับ โดนๆกับ พอเท่านึงครับจังซี่ครับพอเป็นหมู่จังซี่เนาะโดนๆสิมาพอเท่านึงครับ ปีละเทื่อครับจะได้พอหลายๆจังซี่ครับ ออกเป็นหมู่เลยครับ ปกติหานำปลาเนี่ยมันสิออกข้างๆครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยมาออก พอเป็นหมู่ครับ จุ่มเดียวเนี่ย20กว่าดอกครับพี่น้อง เนาะไปหาเบิ่งอีกครับ นี่พี่น้องมันมาหลีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คนบ่เห็นเนี่ยก็สิย่างเหยียบนะครับ เพราะว่าเขาสิหลีนำใบไม้นะพี่ คือใบไม้เนี่ยเขาสิปกคลุม พื้นผิวของ ป่านะครับเห็ดมันก็สิออกมันก็สิโผล่ขึ้นใต้ใบไม้ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่สังเกตก็สิบ่เห็นครับ ไปหาเบิ่งอีกครับพ้อหลายอยู่ อ๋ออันนี้คน ย่างเตะบ่
บ่แม่นคนดอกเฮานี่ล่ะ <laughs> ย่างเข้าไปเข้ามาก็เห็น
โอ้ดอกงามครับพี่น้อง
บ่แม่นคนเพิ่นว่าคนนี่ล่ะติก็เฮานี่ล่ะ
โอ้พี่น้อง
มานี่พี่น้องอุ้ย เก็บทางไหนบัดนี้เก็บทางนี้เนาะทางนี้ก่อนเนาะ
เอ้ยเก็บมันเลยเก็บก้อนรถ นี่ครับ
เนาะ หนึ่งดอก ดอกสองดอก
ปาด ดอกใหญ่พี่น้องเนาะ
สามดอก
ครับ เวลามันออกเป็นหมู่นะครับพี่น้อง
สี่ สี่ดอก
ตะออนครับ
ห้าดอก
เป็นตะออนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
หกดอก หกดอกนะคะหกดอก
เวลาออก คักออกนี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งที่ไกลนี่เห็นบ่ แต่ว่าถ้ามาบ่ทันก็สิเซ็ต
เหี่ยพี่ดอกนึงเห็นบ่เนี่ย
สิเซ็ตแม่งนั่นกระบึงเนาะ
มาบ่ทันนี่เซ็ต แม่งบ่งก็เลือกกินล่ะค่ะตอนนี้ โอ้โห
นี่ดอกนึงครับ
เอาอยู่บ่
กำลังงามพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะดอกพุ่นน่ะเฮ็ดนาขาว เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดไข่นาขาวพุ่นน่ะดอกบักใหญ่
อู้หนาแหล่พี่น้อง
นา
พุ่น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 ดอกนึงครับอู้ ตะออนซ่อนครับอู้ย เบิ่งที่ละเบิ่งที่ละ ครับ ปาด
นี่ถ้าจังซี่มันเฮ็ดอันนี้เนาะ มันสิหอมกว่าเฮ็ดหน้าแหลนะคะแล้วมันสิบ่ค่อยบุ้งสิบ่ค่อยกินหลายปานใด
หอม ดอกใหญ่เนาะ
ดอก
อู้โดนๆสิพอเทื่อนึงครับพี่น้อง ก็ได้เตรียมตาแล้วอู้ตะออนซ่อนครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป
นี่ดอกนึงจ้า
ดอกนี้ก็สิมาอยู่
อยู่ผู้เดียว
ริมๆนะอยู่คนเดียวอยู่ดอกเดียวโคโลครับพี่น้อง
หาแนมหาหมู่เบิ่งค่ะ
โอ้พี่น้อง ออกคือเป็นคูครับ
เอากระตามันมา
ตะออนซ่อนเนาะ กระตาหน่อยเต็มแล้วเนาะเอาใส่กระตาใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับ ออกหลายแห้งครับพี่น้อง
ขาเพิ่นน่ะสิโดนกับอีกือกินก่อนเนาะ
นี่ดอกนึง ตะออนซ่อนครับพี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยคบบ่เคยพอ ดอกอุ้มจุ่มอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ดอกนึงพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่น
เอาบ่
นั่นนั่น
ระวังกระตาขวมมันนี่
เห็ดไข่นาเลครับพี่น้องเอิ้นเห็ดไข่นาเลบ้านเฮา มาอีก ครับ
นี่พี่น้อง
โอ้ใส่พี่น้องโอ้ขอโทษ
โอ้ดอกสีก็เอาแล้วพี่น้องเนาะ
เอาเลยเนาะ
เหี้ยตีนึงอ่ะ
หายากครับ เบิ่งที่แล้วพี่น้องโอ้ย
กำลังขุดขี้ดินขึ้นเนาะ
ตะออนซ่อนครับ ปาด ขุดตะกี้นี่ขึ้นครับไม่ครับ
ส่วนมากอะ หอยอันนั้นเนาะหอยทากกับ ไอ้อีกือเนี่ยสิหยาดกันนะคะ อันนี้ให้เพิ่นกินซะนี่เอาขี้หน่อยๆก็เอา ถ้ามีทางหลังอีกพี่น้องทางหลังทางหลัง
ใช่ อู้นี่นี่ ตะวันซ่อนครับพี่น้องเอ้ย
พุ่นดอกหนึ่ง
ใส่ เห็นบ่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง กำลังงามๆ ครับ เป็นกีอยู่เนาะ ใส่ พุ่น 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 ดอกนึงพี่น้อง เอานั้น เอานั้นก่อน
พุ่น พุ่น
อันนี้ก่อน นี่ก่อน ใกล้ๆ นี่ก่อน
เออ โซนนี้มันดอกใหญ่เนาะ
เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนครับ พุ่น เปรียวดอกใหญ่ครับพี่น้อง พุ่น ดอกใหญ่อยู่พี้ครับ ดอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนครับ เห็นบ่ เห็นบ่ สุดยอดครับ
โอ้ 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 เต็มตาแล้วพี่น้อง
เต็มตาแล้วเนาะ ไปอีกครับ มันบ่ทันเบิดดอก เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย เห็นบ่นะครับ เขาจะมีเจ้าที่ของเขาครับนี่ครับ เขาจะมานั่งเฝ้าของเขาอยู่นี่ครับ นี่ครับ กิ้งกือครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเฮาเนาะ เฮาเห็นเฮาเอาก่อนครับ ไป ครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ อุ้ย ออกเรียงกันหลายสายอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ป่านี่มันอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าฝนตกมาเนี่ยมันสิชุ่มครับ ดินชุ่มนะครับ เพราะว่าเห็ดไคมันเคยออกป่าใดเนี่ยมันก็สิออกป่านั้นอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง เนาะ เฮาไปหาเห็ดป่าอื่นน่ะมันก็สิบ่ได้เลยครับ เพราะว่ามันบ่เคยออก เขาลูกอื่นก็บ่มีครับ
คือกินเบิดเนาะเนี่ย
บางเขาก็สิมีแต่เห็ดปวกอย่างเดียวเลยครับ บางเขาก็สิมีเห็ดละโงกนำนะครับ แต่ว่าป่านี่เนี่ยสิเน้นเห็ดไคครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดไคกำลังออกหลายครับ นี่ครับ มันออกงูเลยครับ อันนี้ก็แมงกะบงกือกินเบิดแล้วครับ นอนแอ่งแปงอยู่ในเฮาบ่เอาครับ เฮาไปเลือกเอาตั้งแต่ดอกงามๆ เนาะ ดอก
โอ้ย ดอกนี้ โอ้ งามแท้ดอกนี้
แต่อ่อนซ้อนเนาะ ไป เบิ่งอีก
พี่น้ำก็
เพียพี่น้อง อู้ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย ตอนแรกก็สิกลับบ้านแล้วเด้ครับ เพราะว่าเริ่มเมื่อยนะครับ ขึ้นไปทางเขาลูกหนึ่งมันบ่เห็นนะครับ บ่ได้เห็ดนะครับ ก็เลยลงมา ลงมาก็เลยแวะมาเบิ่งเขาลูกน้อยๆ เบิ่งกันนะ ตอนนอก ปรากฏว่าได้ครับ พ้อหมู่หนึ่งก็สิพ้อเรื่อยๆ เลยครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็ได้เกือบเต็มสองกะต่าแล้วนะครับ มา มื้อนี้มาบ่ผิดหวังครับมื้อนี้ครับ เป็นไงเนาะ โอ้ เมื่อยแฮงปานนั้นบ่ มีจักขวดกินน้ำในน้ำ นี่ครับพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ครับ สองกะต่านะครับ สองกะต่าเนาะ
โอ้ ตัวนี้มีแต่ขวดกินแล้วเด้
อ่อนซ้อนนะพี่น้องเนาะ ไปหาเบิ่งอีกครับ สิมีอีกอยู่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตอนซ้อนครับพี่น้อง โอ้ เวลาออกก็ออกหลายๆ ครับ เบิ่งครับ
เหยียบมันเหยียบกีหน่อยๆก็อย่าเหยียบมันเนาะ
ใช่บ่กินหน่อยบ่ต้องเอาดอก ตอนซ่อนให้พี่น้องเอ้ย
เหยียบเลย
เพียครับอู้กำลังออกเนาะ
ต้อง
ไปมีอีกบ่
ว่าแต่สิเบิดแล้วมันก็บ่เบิดจักเทื่อบัดนี้
นี่ครับพี่น้องอุ้ยครับ ออกอยู่เป็นคูเนาะเมื่อกี้แล้วครับห้อยแม่งกระบงกือกินครับพี่น้อง นี่ดอกมูลเบิดครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับอะไรมันแข็งเขาก็เอาไว้นะครับ อะไรที่มันเน่าแล้วเขาก็บ่เอาครับ เพียครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับลูกค้าบอกยาวๆเลยพี่น้อง กำลังงามเนาะ อีกดอกหนึงครับ โอ้แต่เสียดายนะแม่กระบงกือมากินเบิดเนี่ยครับ กระบงกือมากินเบิดเลยพี่น้องโอ้แต่เสียดาย ไปเบิดอีกครับพี่น้อง เป็นไงอู้เปียพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้าได้ป่ะ
อืม
นี่ไงดอกหนึ่งจีหนึ่งเห็นป่ะนะอยู่ตีน
เอ้า
น้อย
มันน้อยแล้ว เอ้ยมันอีกือกินมันแล้ว
โอ้พี่น้อง ดอกนี้ ปาดตอนซ่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาทางเขาสูงมันก็ดอกใหญ่เรื่อยๆเนาะ
ดอกนี้
เต็มตา
เต็มตาแล้วพี่น้อง ไปพ่ออีกดอกนึงครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ย
ดอกมันแข็ง
ตอนซ่อน เริ่มสิหล่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย เพียพี่น้อง ดอกแห้งๆเนาะ พุ่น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 เห็นไหม ข้างหน้าพุ่น
พุ่นสองดอกเห็นบ่
ข้างหน้าก่อน
นั่นนั่นดอกนึง
ครับพี่น้อง
พุ่นจีนั่นน่ะ
กีกำลังงามเนาะ ดีนะมันมีคนมาเห็นนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้มันคือนี่มัน สิรอกินของเขานะครับ เฮ้ย โอ้แก่พี่น้อง
นี่ มันบ่ตัวนี้มันเหยียบเลย
ไหน อ่อนซ่อนนะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนแห้งเนาะ เพียเพียพี่น้อง เพีย มึงเอาครับ ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะ สองกะต่านะครับ ก็ได้พออยู่พอกินนะครับพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นได้แต่เห็ดลวกบ่นี่
อันนี้ก็เห็ดลวกนำ เห็ดไข่นำนะครับ อันนี้สิเป็นเห็ดไข่ล้วนๆ นะครับพี่น้อง นะ เป็นตาออนซอนแฮงครับ โอ้ย อ่ะ สองกะต่าเนาะพี่น้อง ก็ได้พออยู่พอกินนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อ ฝากติดตามผลงานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปใหม่ๆ นะครับพี่น้อง ไป แล้วพ้อกันใหม่นะครับ โอกาสหน้า ฟ้าใหม่นะครับพี่น้อง คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ